กระแสยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยมาแรงมากจริงๆนะคะ ตอนนี้เชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยมีรถ อี วี กันแล้วนะคะ ในงาน SX สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ในโซน Better Living ก็มีการนำเอายานยนต์ไฟฟ้านะคะ เรียกว่าเป็นนวัตกรรมยานยนต์สีเขียวแห่งอนาคตเนี่ยมาจัดแสดงภายในงานนี้ด้วยค่ะ เช่นรถยนต์ไฟฟ้าที่มาพร้อมระบบชาร์จที่เร็วกว่านะคะ รถบรรทุกไฟฟ้าขนาดเล็กตัวช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของภาคการขนส่ง แล้วก็ยังมีรถยนต์ไร้คนขับอีกด้วยนะคะ อย่างเช่น Hino Dutro แซด อี วี คันนี้ค่ะ ใช้งานได้ไม่ต่างจากรถสันดาปปกติเลย แต่ว่าปล่อยก๊าซคาร์บอนเป็นศูนย์นะคะ ลดการสร้างมลภาวะ เปิดตัวในตลาดญี่ปุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมีการนำเอาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าอีกหลายค่ายมาจัดแสดงอีกด้วยค่ะ ส่วนเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่น่าสนใจนะคะ ก็อย่างเช่นเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่เรามีหอนาฬิกา Climate Clock กำลังนับถอยหลังสถานการณ์โลกร้อนในปัจจุบันว่าวิกฤตขนาดไหน โดยมีการฉายภาพอนาคตด้วยเทคโนโลยี Generative เอ ไอ ด้วยค่ะ ส่วนการใช้ชีวิตแบบ Low Carbon ก็มีเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมมาเป็นตัวช่วย เช่น หุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุ บ้านประหยัดพลังงาน หรือแม้แต่เทคโนโลยีการดักจับและกักเก็บคาร์บอน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพสูงที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล หรือในด้านเทคโนโลยี carbon curing ค่ะ ซึ่งนั่นคือเทคโนโลยีในการผลิตคอนกรีต โดยนำคาร์บอนไดออกไซด์กลับมาใช้ในกระบวนการผลิตคอนกรีตเป็นต้นค่ะ นิทรรศการในงาน SX สองพันยี่สิบสี่ ต้องบอกว่ากระตุ้นหรือว่าสร้างจิตสำนึกให้เรารู้สึกว่าต้องลงมือช่วยกันกอบกู้โลกให้ดีขึ้นแล้วนะคะ อย่างด้านหลังนี้เขาเรียกว่าอุโมงค์ความเดือดร้อนค่ะ คือเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะได้เจอกับผลกระทบนะคะของภาวะโลกเดือดว่ามันน่ากลัวหรือว่ากระทบกับเราขนาดไหนนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะมาสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ได้ในงาน SX สองพันยี่สิบสี่ เข้าไปแล้วฟรีด้วยไม่เสียเงินค่ะ